สวัสดีครับวิธีการที่สองในการ ตั้งเข็มทิศ เพื่อใช้ในการเดินตามมุมภาคทิศเหนือ สมมติว่าเราต้องการเดินทางไปที่มุมสามร้อยองศา ให้นำมุมที่ต้องการจะไป ลบด้วย สามร้อยหกสิบ เสมอ ถ้าเราต้องการเดินทางไปที่มุมสามร้อยดังนั้น เราจะต้องลบด้วยสามร้อยหกสิบ เท่ากับ หกสิบ หลังจากนั้น เราหมุนครอบหน้าปัดให้มา ชนกันกับดัชนีสีดำ แบบนี้ แล้วก็หมุนเข็มทิศจน หัวลูกศรพรายน้ำในจอมาตรงกันกับ ดัชนีสีดำ ในลักษณะนี้ หลังจากนั้น หมุนครอบหน้าปัดไปที่บริเวณ เลขหกศูนย์ ในลักษณะนี้ เมื่อต้องการใช้งาน เราก็ เพียงแต่ เลี้ยงให้ เจ้าพลายน้ำทั้งสอง อย่างเนี่ยมัน ชนกัน แบบนี้ ก็จะเห็นได้ว่า ฝาตลับจะชี้ไปที่ทางมุมสามร้อยตามที่ต้องการ ตรวจสอบได้โดย มองไปที่ ดัชนีสีดำจะทาบทับกับเลขสามร้อยพอดี วิธีการนี้ ใช้ในการเดินเข็มทิศ เวลากลางคืน หรือกลางวันก็ได้